สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ คุณผู้ชมคะเปิดมาพบกับแนนแบบนี้แน่นอนค่ะ แนนกำลังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ CEO คนเก่งค่ะ และวันนี้ค่ะโอกาสพิเศษด้วยแนนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ CEO ในระดับประเทศนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในฉากหลังของแนนตอนนี้ค่ะ บริษัทที่แนนพามานั้นเกี่ยวกับชุดชั้นในของสตรีนี่แหละค่ะ และถ้าพูดถึงบริษัทที่ทำชุดชั้นในสตรีในระดับประเทศนะคะ คุณผู้ชมก็คงมีคำตอบในใจแล้ว ว่าแนนพามาที่บริษัทไหน จุดเริ่มต้นของบริษัทนี้ค่ะมีความน่าสนใจมากเพราะว่าเขามีทุนจดทะเบียนเพียง หนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น แต่ปัจจุบันรายได้รวมเขาอยู่ในหลักพันล้านบาทแล้วล่ะค่ะ เป็นบริษัทไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมที่นี่แหละค่ะที่นายจะพามาในวันนี้บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนค่ะ และคนที่นายจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเขา นั่นก็คือคุณบุญชัยปันธุระอัมพรค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเขากันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้แนนนำสกู๊ปพิเศษค่ะ เป็นเรื่องราวความเป็นมาของบริษัทซาบีน่ากว่าที่จะมีทุกวันนี้ พวกเขาเจอกับอะไรมาบ้าง ติดตามได้ในสกู๊ปพิเศษตัวนี้เลยค่ะ